สวัสดีค่ะ ช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara นะคะ วันนี้เราไปรับฟังตอนจบของเรื่อง นายใหญ่หวงเสน่หาเมียในนาม ไปดูกันนะคะว่า ตอนจบจะเป็นไปตามที่คาดหวังกันหรือไม่ ไปรับฟังกันเลยค่ะ ท่ามกลางความโกลาหลเบื้องล่าง ไฟที่ลุกโชนอยู่เมื่อครู่ได้มอดลง ความเสียหายมีเพียงเล็กน้อย ช่างทำผมที่วิ่งลงไปยืนลุ้นระทึกในเหตุการณ์ ก็วิ่งขึ้นมาทำหน้าที่ต่อ เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป เจ้าสาวที่นั่งอยู่หน้ากระจกเมื่อครู่ ตอนนี้ไม่มีแม้แต่เงา คุณนิสาคะ คุณนิสา เธอเดินวนทั่วห้อง ก็ไม่มีแม้เงาของเจ้าสาว ช่างทำผมจึงเดินออกมาด้านนอกด้วยความร้อนใจ มีใครเห็นคุณนิสาบ้างไหมคะ ฉันตามหาทั้งห้องไม่มีเลย ท่าทีที่ร้อนรนของหญิงสาวทำให้ป้าแสงผู้เป็นแม่บ้านเริ่มกระวนกระวายใจ เอ็งดูรอบๆแล้วหรือ ฉันหาหมดแล้วจ้ะป้า ไม่มีแม้แต่เงาคุณนิสาเลยนะจ๊ะ หรือว่าจะหนีไป แต่เป็นไปไม่ได้ คุณนิสาเธอเป็นเด็กน่ารักอยู่ในโอวาท เธอไม่คิดที่จะทำให้พ่อกำนันเสียใจรอบที่สองแน่ หรือว่า ถูกลักพาตัว ลักพาตัวเหรอจ๊ะป้า ป้าแสงหันมามองหน้าช่างทำผม เมื่อคิดถี่ถ้วนแล้ว จึงรีบวิ่งไปหาสิงห์ทันที นายใหญ่คะนายใหญ่ พ่อกำนันคะ แย่แล้ว คุณนิสาหายไปจากห้องค่ะ ฉันหาทั่วทั้งเรือนก็ไม่เห็น จะทำไงดีคะนายใหญ่ พ่อกำนัน แม่แสงว่ายังไงนะ นิสาหายไปงั้นหรือ ค่ะ พ่อกำนัน หรือว่า ไอ้ทัดมันกล้าแย่หนวดเสือ ครั้งนี้ฉันไม่เอามันไว้แน่ ไอ้คนทรยศ พ่อ มันมาหยามน้ำหน้าฉันถึงงานแต่ง ฉันจะกุดหัวเอาเลือดมันมาล้างแผ่นดินคอยดู เอ็งแน่ใจว่าเป็นไอ้ทัดแน่นะ แล้วมันจะเป็นใครละพ่อ ถ้ามันไม่ใช่ไอ้ทรยศนั่น งั้นเดี๋ยวพ่อจะรับหน้าแขกไว้เอง ตอนนี้มันน่าจะยังไปไม่ถึงไหน แกรีบเอาพวกสมุนออกไปตามล่ามันให้จงได้ หากมาไม่ทันเลิก งานแต่งครั้งนี้อาจจะล้มเลิกไป แต่ยังไงแกกับนิสาก็ถือว่าประกาศก้องทั่วทั้งเมืองแล้ว ว่าต่อแต่นี้ไปจะเป็นผัวเมียกันตั้งแต่บัดนี้ เรื่องนั้นฉันไม่สนใจหรอกพ่อ ฉันห่วงแค่นิสา แค่นิสาปลอดภัยเท่านั้น ฉันไปแล้วนะพ่อ สิงห์รับคำเสร็จ ก็ให้กิจรีบไปเอาอาวุธคู่ใจ แล้ววิ่งออกจากงานไปโดยไม่สนใจแขกเหรื่อที่กำลังมองด้วยความงุนงง ไม่มีอะไร เรากินกันต่อนะ เธอว่างานเลี้ยงได้เริ่มขึ้นแล้ว กำนันหานออกมาประกาศแก้สถานการณ์ เพื่อป้องกันการโกลาหลครั้งที่สอง แขกเหรื่อหลายคนต่างสับสนงุนงงกับสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต่างพูดคุยกันให้แซ่ดและรอดูบทสรุปของงานนี้ ข้าว่ามันจะชักยังไงยังไงแล้วนะแม่นิ่ม ตั้งแต่จัดงานแต่งลูกชายกับลูกเลี้ยง แถมตอนนี้เจ้าบ่าวก็ถือปืนถือไม้วิ่งออกจากงานไปอีก นั่นน่ะสิแม่กอยใจ ข้าว่ามันทะแม่งทะแม่งอยู่นะ บทสนทนาดำเนินไปเรื่อยๆ ภายใต้ข้อสงสัย ด้านสิงห์กับสมุนก็ตามรอยเท้าที่เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ ตามไปได้สักพัก ร่องรอยก็หายไป หรือมันเป็นกลลวงพี่สิงห์ ข้าก็ว่าอย่างนั้น งั้นเราแยกเป็นสองทางนะ ไอ้กิจ เอ็งกับพรรคพวกไปทางนู้น ส่วนข้ากับไอ้พวกนี้จะไปอีกทาง เอ็งต้องเอานิสากลับมาอย่างปลอดภัยให้จงได้ ครับพี่สิงห์ ตอนนี้กองพลได้แยกออกเป็นสองส่วนเพื่อตามหานิสากฤษพาลูกน้องส่วนใหญ่ตามไปทางทิศตะวันออก เขาพยายามหาร่องรอยของคนร้าย มันพอจะมีบ้าง แต่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นร่องรอยของชาวบ้านที่มาหาของป่า หรือคนร้ายกันแน่ ด้านสิงห์ผู้เชี่ยวชาญด้านการลาดตระเวนมาแต่เด็กๆ เขาเคยเข้าป่ากับพ่อกำนันไปบ่อยครั้ง จนสามารถจำทิศทางของป่ากว้างนี้ได้อย่างดี พวกเองสองคน แยกไปทางด้านโน้น แล้วเรามาบรรจบกันที่ท้ายหมู่บ้าน จะดีเหรอครับนายใหญ่ พี่กิจกำชับให้พวกผมดูแลนายใหญ่เป็นอย่างดี นี่ก็วันมงคลด้วย ข้าคุ้นเคยกับป่านี้มากกว่าเองสองคนอีก แล้วอีกอย่าง ไอ้พวกนี้มันยังอยู่กับข้าบางส่วน ข้าร้อนใจเป็นห่วงนิสายิ่งนัก ยังไงก็ช่วยหาลายทางดีกว่าทางเดียวนะ ครับนายใหญ่ เออ ตามนั้น เมื่อตามหากันหลายทาง ความหวังของสิงห์ก็มีมากตามนั้น อย่าเป็นอะไรนะนิสา น้องต้องปลอดภัย ลูกในท้องก็ต้องปลอดภัย ขอให้พระคุ้มครองน้อง สิงห์พึมพำกับตัวเอง ด้านนิสาเมื่อถูกคุมอยู่ในถุงสักพักก็พยายามดิ้นให้รอดจากอันตราย เธอพยายามที่จะสะบัดตัวออกจากร่างกายกำยำ ที่อุ้มเธอวิ่งหนีเข้าไปที่ไหนสักแห่ง ปล่อยฉัน ไอ้บ้า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร เสียงด่าทอไม่สามารถทำลายความนิ่งเฉยของผู้ที่กำลังแบกเธอวิ่งอยู่ได้ เธอเริ่มเหนื่อยอ่อน เพราะนอนไม่หลับทั้งคืน ทั้งยังรู้สึกเพลียจากอาการตั้งครรภ์อีกด้วย ปล่อย เสียงที่แฝงไปด้วยความโกรธเล็ดลอดออกจากถุงเล็กน้อย ตัวเธอเองก็ต้องตกใจและหวาดหวั่น เมื่อฝีเท้าที่อุ้มเธอวิ่งมานั้นได้หยุดลง และร่างของเธอก็ถูกนำมาวางบนเก้าอี้ ทันทีที่ถุงผ้าถูกเปิด เธอก็ต้องช็อกตกใจ นี่ ยังไม่ทันที่จะพูดต่อ เธอก็ถูกบางสิ่งปิดปาก และถูกมัดมือมัดเท้าในทันที ส่วนสิงห์ที่กำลังเดินตามหาสักพัก ก็เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าที่อยู่ไม่ไกล เขาทำมือส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดเคลื่อนไหว จากนั้นก็ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ ฝีเท้านั้นเดินตรงมาใกล้ๆเรื่อยๆ ทิศทางที่ผู้นั้นกำลังจะตรงไป นั่นก็คือเรือนของสิงห์ เมื่อเหยื่อเริ่มเข้ามาถึง สิงห์ก็ใช้ไม้ที่ถืออยู่ฟาดไปยังผู้นั้นทันที แต่เขาคนนั้นก็หลบได้ทัน สัญชาตญาณของชยทัศน์ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ไอ้ทัศน์ ไอ้สิงห์ เอ็งเป็นเจ้าบ่าวไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่ในป่าในเขาล่ะ ชยทัศน์ทักทายอย่างรู้สึกเย้ยหยัน เอ็งไม่ต้องมาพูด เอ็งเอานิสาไปไว้ที่ไหน บอกข้ามา สิงห์พูดพร้อมกับตั้งท่าต่อสู้ ชยทัศน์ก็ตั้งรับไม่ต่าง เอ็งพูดอะไรข้าไม่เข้าใจ ชยทัศน์งุนงงกับสิ่งที่สิงห์พูด อย่ามาเฉยใช้ เอ็งเป็นคนลักพาตัวนิสาไป อย่ามายียวน ว่าไงนะ นิสาหายตัวไปเหรอ หายไปไหน สิงห์ไม่เคยเชื่อน้ำคำของคนทรยศอย่างชยทัศน์ เขาพุ่งตรงใช้ไม้ฟาดฟันไปยังชยทัศน์ทันที ชยทัศน์แม้จะไม่เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เขาก็มั่นใจว่าคงเกิดอันตรายกับนิสาแน่ๆ เขาจึงตั้งรับอาวุธของสิงห์แล้วค่อยๆถอย เพื่อที่จะล่าถอยไปด้านหลัง สิงห์ต่อสู้กับชยทัศน์อย่างผู้มีชัย เมื่อเห็นอีกฝ่ายดูถอยร่นและไม่ค่อยต่อตีเท่าไรนัก ไอ้ขี้ขลาด แค่นี้ก็หัวหดกลัวเหรอวะ ชยทัศน์ไม่ตอบ แต่เมื่อได้จังหวะก็วิ่งหนีเข้าป่าในทันที ตามมันไป สิงห์บอกลูกน้องแล้ววิ่งตาม แต่ด้านหลังมีเสียงของพรรคพวกที่เหลือตะโกนมา นายใหญ่ นายใหญ่ครับ นายใหญ่ เจอคุณนิสาแล้วครับ สิงห์หยุดวิ่งแล้วรีบกลับมาตามเสียง ส่วนชยทัศน์ที่แอบซ่อนในพุ่มไม้ใกล้ๆ ก็สะกดรอยตามเพื่อไปช่วยเหลือนิสาอยู่ห่างๆ ในด้านของกิจเมื่อเดินทางตามหานิสาได้สักพัก ก็พบเรือนไม้เล็กๆที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก นี่มันเรือนไม้ใคร หรือพวกลักลอบขนของป่า กิจสงสัยเพราะตั้งแต่อยู่ที่นี่มาก็เข้าป่านี่หลายหน แต่ก็ไม่เคยเจอเรือนไม้นี่สักครั้ง เขาซ่อนตัวอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ และได้ยินเสียงพูดคุยเสียงดังของคนกลุ่มหนึ่ง เอ็งทำได้ดีมาก ผู้ที่มีอำนาจที่สุดในกลุ่มกล่าวชื่นชมผู้ที่ทำภารกิจได้สำเร็จ นี่เงินรางวัลของเอ็ง แล้วนางคนนั้นมันถูกมัดอย่างดีแล้วใช่ไหม ครับนาย นายใหญ่ศาสตรานี่แผนดีจริงๆ ไปขโมยเจ้าสาวมาจากงานแต่ง ป่านนี้ไอ้สิงห์มันคงร้อนอกร้อนใจตามหาเจ้าสาวจนอกแตกตายไปแล้วมั้ง <laughs> ข้าสะใจยิ่งนัก อยากเห็นไอ้สิงห์มันกลายเป็นหมาจริงๆ เอ็งทำได้ดีมากไอ้เดช ตรงตามเวลาเป๊ะ นี่รางวัลของเอ็ง ศาสตราโยนเงินปึกหนึ่งให้กับเดช ไอเดชยิ้มอย่างพอใจ หากนายต้องการให้ผมรับใช้อะไร บอกได้ทันทีเลยนะครับนาย อืม ขอบใจมาก ตอนนี้เอ็งก็หลบหนีอยู่ในป่าไปก่อน เรื่องซาแล้วค่อยออกมาแล้วกัน แล้วอย่าชักใยมาถึงข้าล่ะ ส่วนไอ้คนที่ไอ้สิงห์มันลักนักลักหนา ข้าก็จะทิ้งไว้เป็นเหยื่อของเสือที่นี่แหละ จะดีเหรอครับนาย เสียดายของเอานะ เอ็งก็ไปหาเอาใหม่ข้างนอกสิวะ เด็ดกว่านี้มีตั้งเยอะ ครับ แล้วเราจะออกไปตอนไหนครับนาย เย็นนี้ กิจแอบฟังบทสนทนาของศาสตราและสมุนของเขา ก็รู้ทันทีว่านิสาอยู่ที่นี่ เขาส่งซิกให้ลูกน้องไปตามสิงห์มาเพื่อช่วยอีกทาง เมื่อได้รับคำสั่ง ลูกน้องที่แสนรู้ใจของกิจก็ค่อยๆลับหายไปตามหาสิงห์มาทันที ในระหว่างที่กิจรอสิงห์มาร่วมภารกิจ เขาก็ดูทางหนีทีไล่และแอบย่องปีนหน้าต่างขึ้นไป นิสาถูกปิดปากปิดตาแล้วมัดติดกับเสา คุณนิสา คุณนิสาครับ กิจสะกิดแล้วแก้มัดให้นิสา คุณนิสาเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวคุณสิงห์จะมาช่วยแล้ว คุณนิสาใจเย็นๆนะครับ พอไหวไหม นิสาที่สภาพตอนนี้อ่อนแรง ทั้งหิวทั้งเหนื่อย เธอพยายามตั้งสติและพยักหน้า เมื่อแก้มัดเสร็จ กิจก็ถอดผ้าที่มัดตาออก ทันใดนั้น ลูกน้องของซาตาก็เปิดประตูมาพอดี นายซาตาครับ มีคนมาช่วยมัน ลูกน้องดึงปืนออกมาจากกระบอก จากนั้นก็เล็งไปที่ทั้งคู่ กิจกอดนิสาแล้วม้วนตัวหลบกระสุนปืน จากนั้นเขาก็ดึงปืนออกมายิงใส่ลูกน้องศาสตราตรงจุดสำคัญ ทำให้ลูกน้องคนนั้นตายคาที่ เสียงปืนกลางป่าดังขึ้นหลายนัด สิงห์จึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นไปในทันที ด้านศาสตราก็ลุกขึ้นมากำลังจะวิ่งไปเอาปืน ลูกน้องของกิจที่มองเห็น ที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ ก็ยิงสาดเข้าใส่ แต่ศาสตราหลบได้ทัน แล้ววิ่งไปดึงปืนตรงเอวของลูกสมุนมายิงใส่หลายต่อหลายนัด ด้านกิจก็พยุงตัวนิสาลงมาจากทางหน้าต่าง แล้วแอบตรงพุ่มไม้ใหญ่ จากนั้นก็ยิงใส่คู่ต่อสู้ไม่ยั้ง ด้วยความห้าวหาญ สิงห์วิ่งมาถึงพอดี เขาก็วิ่งไปกอดนิสาด้วยความห่วงใย นิสาไม่เป็นอะไรนะ นั่งตรงนี้ น้องอย่าไปไหน จ้าพี่สิงห์ นิสารับคำแล้วเอามือปิดหูนั่งตัวสั่น เธอไม่รู้ว่าจุดจบเรื่องนี้จะเป็นยังไง ตรงนี้มันเหมือนสงครามที่ไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ แต่สิ่งที่เธอรู้ คือต้องมีการนองเลือดเกิดขึ้น เธอนั่งตัวสั่นงันงกกอดท้องไว้ คล้ายกับเป็นการปลอบประโลมอีกชีวิตหนึ่งที่อยู่ในท้อง ด้านสิงห์ก็เดือดดาลมากที่ศัตรูร้ายอย่างศาสตราลาวีไม่ลดละ และครั้งนี้ถือว่าหยามน้ำหน้ามากเกินไป ไอ้ศาสตรา สิ่งที่เอ็งทำมันเหยียดหยามข้าเกินไป หากวันนี้เลือดหัวแกไม่ตกถึงพื้น อย่าเรียกข้าว่าไอ้สิงห์ ตอนนี้คำพูดของสิงห์เดือดดาลราวกับเสียงคำรามของราชสีห์ ทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือด สมุนของทั้งคู่ต่างล้มหายตายจากล้มเจ็บกันทั่วหน้า จังหวะแห่งการต่อสู้นั้นกำลังจะจบลง หากทัดไม่โผล่เข้ามา นิสาเมื่อเห็นทัดคนรักเข้ามาช่วย เธอก็ลืมเหตุการณ์ทุกอย่าง เธอวิ่งไปหาเขาอย่างไม่คิดชีวิต ในระหว่างที่ทั้งคู่กอดกัน ศาสตราก็ได้ที เขาเล็งปืนไปที่นิสา และยิงเข้าไปในทันที สิงห์ไม่ทันสังเกต ลูกกระสุนของศาสตราก็เฉี่ยวไปที่นิสาทันที นิสาล้มลงกับพื้น ตอนนี้ร่างของเธอเต็มไปด้วยเลือด ทัดเห็นจึงกอดนิสาไว้ และพยุงเธอไปที่ต้นไม้เพื่อหลบภัย ส่วนสิงห์เมื่อเห็นหญิงคนรักนอนกองไปกับเลือด ความเดือดดาลยิ่งทวีคูณ เขายิงปืนรัวใส่ศาสตราไม่ยั้ง น้ำตาของลูกผู้ชายคอเบ้าเมื่อเห็นหญิงคนรักได้รับบาดเจ็บ ไอ้ศาสตรา ไอ้ชั่ว แกทำร้ายนิสา แกต้องตาย สิงห์กับกิจต่างรัวกระสุนไม่ยั้ง เขากราดยิงจนฝั่งของศาสตราล้มตายจนแทบหมดสิ้น ตอนนี้มีหลายศพที่นอนกองกันเป็นเบือ มีเพียงลูกสมุนบางคนเท่านั้นที่รอดชีวิตไป และมันก็กลับไปบอกกำนันหวัง พ่อของศาสตราที่ตอนนี้กำลังร่วมงานแต่งของสิงห์อยู่ พ่อกำนันครับพ่อกำนัน พี่สาตาตายแล้วครับ ลูกสมุนในสภาพที่เปื้อนไปด้วยโคลนและเลือดวิ่งมากระซิบบอกกำนันหวัง แกว่าเลยนะ พี่สาตาถูกไอ้สิงห์ยิงตายในป่าครับพ่อกำนัน ไอ้สิงห์ไอ้สิงห์มันฆ่าลูกฉันเหรอ ฉันก็จะฆ่าคนที่มันรักให้ตายให้หมด ไม่ทันขาดคำกำนันหวังก็ขาดสติและหยิบปืนขึ้นมาตะโกน ไอ้กำนันหานลูกชายที่ชั่วช้าของแกฆ่าลูกฉัน แกต้องตาย กำนันหานที่ยืนอยู่บนเวทีไม่ทันตั้งตัวถูกอาวุธปืนยิงใส่จนล้มลงบนเวที ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พากันกรีดร้องด้วยความตกใจกลัวตัวสั่นบางก็จับกลุ่มกอดกันด้วยความหวาดผวาตำรวจที่อยู่ในนั้นเข้ารวบกำนันหวังในทันที ปล่อยปล่อยฉันฉันจะไปหาลูกชายเขายื้อยุดกับตำรวจไม่ยอมไปไหน ด้านสิงห์ที่ตอนนี้อยู่ในป่าก็อุ้มร่างนิสาที่อิดโรยออกมารอรถที่ถนนละแวกป่า เขาคิดโกรธที่ทัดออกมาตอนหน้าสิวหน้าขวานเมื่อรถมาถึงนิสาอยู่ในความดูแลของหมอและพยาบาลแล้วเมื่อสิงห์คลายห่วงเขาก็เหวี่ยงหมัดไปที่ทัดทันที เพราะแกคนเดียวทำให้นิสาต้องเป็นแบบนี้ถ้านิสาเป็นอะไรไปแกคือคนต่อไปที่ต้องตาย เขากริ้วโกรธและต่อยชยทัศน์หลายต่อหลายหมัดโดยที่ชยทัศน์ไม่โต้ตอบใดๆเลย เมื่อชุลมุนกันได้สักพักรถที่เรือนของสิงห์ก็มารับและแจ้งข่าวร้าย พี่สิงห์ครับพ่อกำนันโดนกำนันหวังยิงครับเพราะแค้นที่พี่ฆ่าสาตาลูกชาย ว่าไงนะ อาการของพ่อกำนันค่อนข้างหนักพี่สิงห์ไปดูที่โรงพยาบาลก่อนไหมครับ เอ็งพาข้าไปเดี๋ยวนี้ เมื่อสิงห์เดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ได้รับข่าวร้ายในทันที เพราะกำนันหานสิ้นใจตายก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาล สิงห์เสียใจมากวันนี้ควรที่จะเป็นวันที่ดีของเขาแต่กลับต้องมาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดว่ายังไงเขาก็คงไม่รอดพ้นกฎหมายแต่ก่อนที่จะทำภารกิจสุดท้ายเขาขอไปดูหน้าน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อน สิงห์เดินไปหานิสา ที่ตอนนี้กำลังระยงระยางไปด้วยสายน้ำเกลือ เขากอดและจูบลานิสาเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับฝากฝังนิสาไว้กับคนที่นิสารักที่สุด ถึงข้าจะเกลียดเองมากแค่ไหน แต่ข้าคงต้องขอฝากนิสาไว้กับเอง ไอ้ทัด ชยทัศน์พยักหน้ารับคำ ดูแลนิสาให้ดี อย่าให้นิสาเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจ เมื่อใดที่เองทำน้องสาวข้าเจ็บ ข้าจะจองเวรจองกรรมเองไปทุกชาติ ครับ ชยทัศน์รับคำของสิงห์อีกครั้ง และทันทีที่สิงห์ได้รับโทษก็ทำให้ชยทัศน์ปิดคดีผู้มีอิทธิพลในเมืองนี้ได้ทันที ผู้กองครับ คดีนี้ถือว่าปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ชยทัศน์พูดกับตำรวจนายหนึ่ง แต่ผู้หญิงคนนั้นล่ะครับนาย ฉันจะดูแลเธอเอง เออ จะดีเหรอครับผู้กอง อืม ดีที่สุดแล้ว ชัยทัศน์คือตำรวจนายหนึ่งที่ปลอมตัวมาปราบปรามผู้มีอิทธิพลในเมืองนี้ และตอนนี้เขาก็ได้ปิดคดีแล้ว ในระหว่างที่ผู้กองชัยทัศน์พูดคุยกับลูกน้องอยู่นั้น หมอก็ออกมาแจ้งอาการนิสาพอดี คนไข้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีสติแล้ว และเด็กในท้องก็ปลอดภัย อะไรนะครับ เด็กในท้อง ใช่ครับ ตอนนี้คนไข้ท้องอยู่ ตอนนี้ก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วครับ เออขอบคุณนะครับหมอ ชัยทัศน์กล่าวขอบคุณหมอ เขารู้สึกดีใจมากที่หญิงคนรักของเขาปลอดภัย ที่เขาหายไปร่วมสองเดือน ก็คือต้องไปทำภารกิจอื่น แต่เมื่อเขารู้ข่าวว่านิสาจะต้องแต่งงาน ชัยทัศน์จึงรีบกลับมาหาเธอด้วยความคิดถึง ต่อไปนี้เขาจะดูแลเธออย่างดี ด้านสิงห์เมื่อยอมมอบตัวก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจพร้อมกับกิจ ในระหว่างที่จะเดินเข้าไปนั้น เขาก็เดินสวนทางกับกำนันหวัง เมื่อศัตรูอยู่เบื้องหน้า สิงห์ก็ไม่สามารถสะบัดความเดือดดาลและความแค้นนั้นได้ เขาจึงได้หยิบปืนจากตำรวจ แล้วยิงที่หัวใจของกำนันหวังตายคาที่ และสิงห์ก็ได้รับโทษจำคุกเป็นเวลานาน ด้านนิสาเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้ว เธอก็ต้องตกใจและเสียใจมาก ที่พ่อสุดที่รักจากไปในวันแต่งงาน และพี่ชายที่รักเธอที่สุด ก็ต้องจำคุก เพราะฆ่าคนที่ลักพาตัวเธอไป รวมทั้งก่อเหตุฆ่าคนโดยเจตนา นับตั้งแต่นั้นมานิสาก็ใช้ชีวิตร่วมกับชัยทัศน์ฉันสามีภรรยา ส่วนสิงห์ก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา และเมื่อไปอยู่ในคุกเขาก็ทำตัวดีจึงได้รับการลดโทษ เขาขัดเกลาตัวเองและทำตัวดีขึ้นเพื่อเป็นคนใหม่ จนกระทั่งวันที่เขาได้รับอิสรภาพ นิสาก็จูงมือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมารอเขาที่หน้าเรือนจำ พี่สิงห์ พี่เป็นไงบ้างจ๊ะ สวัสดีลุงสิลูก สวัสดีค่ะคุณลุง สวัสดีจ้าหนูน้อยของลุง หนูลินดาใช่ไหมจ๊ะ แม่หนูเขียนมาเล่าเรื่องน่ารักน่ารักของหนูให้ลุงฟังบ่อยๆ ใช่ค่ะคุณลุง หนูลินดาเองค่ะ พี่สิงห์เป็นไงบ้างจ๊ะ พี่สบายดี นิสาล่ะสบายดีไหม ก็ตามอัตภาพเลยจ้ะพี่ นี่ก็ผ่านมาครึ่งชีวิตละ อะไรต่างๆก็ผ่านเข้ามามากมาย อืม แล้วครอบครัวล่ะ สุขสบายกันดีไหม สิงห์ถามน้องสาวต่อ นิสาก้มหน้าแล้วส่ายหัว เอิมถ้าหากไม่สบายใจ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกก็ได้นะ ไม่ใช่งั้นหรอกจ้ะพี่ ฉัน มันน่าละอายใจมากเลยนะ ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยรู้เลยว่าคุณทัศน์เขามีเมียอยู่แล้ว ฉันกับลูกก็เข้าไปอาศัยอยู่เป็นบ้านเล็กบ้านน้อย แต่สุดท้ายก็ไปไม่ไหว ฉันจึงตัดสินใจออกมา และกลับมาอยู่บ้านเรา สิงห์มองหน้าน้องสาวด้วยความสงสาร สาวน้อยที่เขาเฝ้าทนุถนอม กับโดนพรากความบริสุทธิ์ด้วยความไม่เดียงสา เขาคิดไว้ไม่มีผิด ว่าชยทัศน์คือคนที่ไม่น่าไว้วางใจ ไม่เป็นไรนะนิสา น้องกับลูกมาอยู่บ้านเรานะดีแล้ว ต่อไปนี้พี่จะดูแลเธอกับลินดาเองนะ พี่สิงห์ พี่สิงห์จ๊ะ ฉันขอบใจพี่มากๆเลยนะ ที่เอ็นดูฉันมาตลอด จนวันนี้พี่ก็ยังคงรักและเอ็นดูลูกฉันด้วย นิสา นิสารู้มาตลอดว่าพี่รักและห่วงนิสามากแค่ไหน ฉันรู้จ้ะพี่ นิสาจูงมือลูกแล้วเข้าไปโอบกอดสิงห์ด้วยความคิดถึง พี่สิงห์จ๊ะ ฉันนึกและตรึกตรองทุกเหตุการณ์มาตลอด และฉันรับรู้ถึงความรักที่พี่มีต่อฉัน พี่สิงห์ วันนี้ฉันโตพอที่จะเข้าใจในความรักแล้ว หากวันนี้ฉันจะขอให้พี่รักฉันอีกครั้ง ได้ไหมจ๊ะพี่สิงห์ สิงห์ได้ยินคำพูดของนิสา จึงค่อยๆหันไปมองหน้า แล้วพูดขึ้น หากวันนี้ ไอ้คนขี้คุกอย่างไอ้สิงห์คนนี้ มันยังพอมีค่าในใจของนิสาอยู่ ไอ้สิงห์คนนี้แหละ พร้อมเสมอที่จะดูแลนิสากับลูก ไม่ว่าจะฐานะใดก็ตาม นิสาได้ยินดังนั้นก็ยิ้มทั้งน้ำตา และหากฉันขอเปลี่ยนจากอดีตเมียในนามของพี่ เป็นคนที่รัก และดูแลพี่สิงห์จะได้ไหมจ๊ะ นิสาพูดและส่งสายตาอย่างมีความหมาย สิงห์ผู้ที่มีบุคลิกขรึมและนิ่งเงียบ ตอนนี้เขายิ้มออกมาอย่างตื้นตันใจ เขาตรงเข้าไปโอบกอดนิสาและลินดาอีกครั้ง ป่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ จ้ะพี่สิงห์ ทั้งสามคนเดินจูงมือและขึ้นรถไปอย่างมีความสุข ด้านกันนิกาหญิงสาวที่หลงรักสิงห์มาตลอด เมื่อรู้ว่าสิงห์จะออกจากคุกในวันนี้ เธอก็แต่งตัวอย่างสวยงามเพื่อมารอรับ เธอยืนอยู่ข้างพุ่มไม้ และดูพฤติกรรมของนิสาและสิงห์ที่พูดจาประสารักกันอย่างหัวเสีย ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ พี่สิงห์ก็ไม่เคยรักฉันเลยอะแม่ รักแต่คุณนิสาวันยังค่ำอะ ก็ข้าบอกเองแล้วว่าคุณสิงห์เขารักคุณนิสามาตั้งแต่เด็ก เห็นไหม จนเขาผ่านทุกข์ผ่านโศกมาเท่าไหร่ ก็ยังกลับมาครองคู่กันอีก หืม แม่อะ โน่น คนที่รักเองอยู่โน่น ไอ้กิจนั่นน่ะ ที่มันรักเองเป็นบ้าเป็นหลังยอมเองทุกอย่าง โน่น เดินออกมาโน่น แม่ของกันนิกาชี้ไปที่ประตูเรือนจำ กิจถูกจำคุกพร้อมกับสิงห์และได้รับอิสรภาพในวันเดียวกัน ฮึ ก็ได้ ความจริงพี่กิจก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ กันนิกาจัดแจงชุดแต่งกายให้เข้าที่ จากนั้นก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปหากิจ พี่กิจจ๋า นิกามารับแล้วจ้า พี่เป็นไงบ้าง ต่อไปนี้นิกาจะดูแลพี่เองนะพี่กิจ ไปจ้า นิกาทำอาหารอร่อยๆเตรียมไว้แล้ว กันนิกาคล้องแขนกิจแล้วเดินเคียงคู่กันไป กิจยิ้มรับด้วยความยินดี ทั้งคู่ก็ไปอยู่บ้านหลังเล็กๆ ริมธารอย่างมีความสุข จบ บริบูรณ์ หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara ด้วยนะคะ และฝากนิยายในช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ